รีวิวสินค้าในวันนี้นะครับผมเป็นงานหลุดจำนำนะครับผมก็มีหลายรายการเลยนะฮะทั้งสร้อยข้อมือแหวนต่างหู แล้วก็มีจี้มาด้วยนะครับผมแต่ละรายการก็จะมีความสวยความพิเศษแตกต่างกันไปนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าชิ้นไหนจะถูกใจลูกค้าบ้างนะครับหากพร้อมกันแล้ว เราไปชมรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยครับ เรามาชมรายการแรกกันที่สร้อยข้อมือเพชรเส้นนี้กันก่อนนะครับผมดีไซน์ setting สร้อยเขาถือว่าเหมาะใส่ติดตัวเลยนะครับผมเป็นงานรอบเส้นนะครับเป็นสร้อยเล็กๆ ใส่น่ารักใส่ติดตัวได้เลยนะครับผมสายสร้อยเป็นสายเลสนะฮะประดับคั่นด้วยเพชรนะครับผมนี่เป็นงานรอบเส้นแบบนี้เลยนะครับชิ้นงานเขามาด้วยลิ้นล็อก แล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีก 2 ฝั่งนะฮะใต้ท้องของสร้อยข้อมือเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความแข็งแรงแน่นหนาเหมาะใส่ติดตัวเลยนะครับสร้อยเส้นนี้มีเพชรรวมทั้งหมด 72 ตังนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดประมาณ 96 นะฮะตัวเรือนสร้อยเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75%ก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K เลยนะครับน้ำหนัก 9.9 กรัมนะครับผมขนาดความยาวเส้นนี้ 18 เซนติเมตรนะครับผมก็เป็นขนาดความยาวที่แขนอวบๆก็ใส่สวยงามได้เลยนะครับเวลาสวมใส่ขึ้นแขนก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นะดีไซน์สร้อยเขาจะสอดรับกับแขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับขนาดความกว้างของหน้าสร้อยผมจะวัดในช่วงที่เป็นเพชรตรงนี้นะฮะคือช่วงที่กว้างที่สุดก็ประมาณ 3 มิลลิเมตรนะครับผมถือว่าเป็นขนาดเล็กๆน่ารักใส่ติดตัวได้เลยนะฮะ setting ดีดีไซน์สวยเลยนะครับผมสำหรับเส้นนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม EP วันนี้เหลือเพียง 52,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นงานดีไซน์สวยใส่ติดตัวได้เลยนะครับผมเพชรทั้งหมด 12 เม็ดนะฮะน้ำหนัก 72 ตังค์นะครับผมเฉลี่ยเม็ดละ 6 ตังค์นะฮะเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดประมาณ 96 นะครับท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถแคปรูปพร้อมโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมิสวันของเรากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมก็ยังเป็นสร้อยข้อมือกันอยู่นะครับผมเส้นนี้ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นสร้อยข้อมือเลสเพชรเช่นเดียวกันนะครับผมงานดีไซน์เขาจะประดับเพชรครึ่งหน้านะฮะแล้วก็ตรงสายเขาก็จะทำกิมมิคสวยงามเลยนะครับผมเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะครับสายสร้อยเส้นนี้มาด้วยลิ้นล็อก แล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วง 1 ชั้นนะครับผมเนี่ย setting ดีดีไซน์สวยเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นชิ้นงานที่เหมาะใส่ติดตัวใส่ในชีวิตประจำวันเลยนะครับด้านล่างของสายสร้อยก็เป็นงานโปร่งๆแบบนี้นะครับผมก็ยังถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความแข็งแรงและก็แน่นหนานะฮะเส้นนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 96 ตังนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะฮะโดยมีทั้งหมด 11 เม็ดด้วยกันนะครับผมก็เฉลี่ยเม็ดละ 6 ตังนะครับผมสวยงามเลยนะครับผมงานดีไซน์ของเขาก็ประดับเพชรครึ่งหน้านะฮะ เส้นนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75%ก็เป็นตัวเรือนทอง 18K นะฮะ ในส่วนลิ้นล็อกเช็คเปอร์เซ็นต์ได้ 62%นะครับ ตรงลิ้นล็อกตรงนี้นะฮะ น้ำหนักเส้นนี้ 10 กรัมกว่าๆนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมตัวเรือนทั้งหมดนะฮะ ขนาดความยาว 16 เซนติเมตรครึ่งนะครับผม 16 เซนครึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดความยาวที่สวมใส่กันทั่วๆไปเลยนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นแขนก็ถือว่าสวยงามแบบนี้เลยครับ ก็เป็นงานน่ารักใส่ติดตัวเช่นเดียวกันนะครับผมขนาดความกว้างของหน้าสร้อยนะฮะก็ประมาณ 4 มิลลิเมตรนะครับผมจัดว่าเป็นสร้อยข้อมือที่ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับสำหรับเส้นนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม EP วันนี้เหลือเพียง 58,000 บาทนะครับเป็นงานที่มาจัดโปรโมชั่นใน EP นี้แล้วนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถพิจารณาชิ้นงานกับโปรโมชั่นกันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมงานเก่างานโบราณ EP นี้มีมาด้วย 1 รายการนะครับผมใครที่ยังรักงานเก่างานโบราณ หรือมีเครื่องประดับที่เป็นงานรุ่นนี้อยู่ก็สามารถรับไปจัดเซตกันได้นะครับ เส้นนี้เป็นสร้อยข้อมืองานรอบเส้นเช่นเดียวกันนะครับผมงานดีไซน์เขาจะเป็นทรงช่อดอกพิกุลรอบเส้นแบบนี้นะฮะเป็นเพชรซีกรองซับนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเพชรที่มีรองซับดำๆอยู่ใต้เพชรแบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นกิมมิคของงานเก่างานโบราณนะฮะแล้วก็งานรุ่นนี้จะไม่มีผลิตในงานรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับผมก็จะเจอในงานหลุดจำนำแล้วก็งานส่งต่อเท่านั้นนะครับใครที่เป็นนักสะสม หรือชอบงานเก่าโบราณแล้วก็ลองดูรายละเอียดกันได้นะครับตัวเรือนทองเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 77% นะครับผมน้ำหนักรวม 11 กรัมกว่าๆนะฮะถือว่าเป็นชิ้นงานที่ดีไซน์รอบเส้นนะฮะสวยงามเลยนะครับผมสายสร้อยเข้ามาด้วยตะขอ S นะครับผมเส้นนี้ความยาว 16 ครึ่งนะครับผม 16 เซนติเมตรครึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดความยาวที่สวมใส่สวยงามเลยนะครับ เนี่ยเวลาสวมใส่ขึ้นแขนก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความคลาสสิกในดีไซน์เลยนะครับผมด้านล่างของสายสร้อยเขาก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่เก็บรายละเอียดได้เรียบร้อยเลยนะครับผมขนาดความกว้างของหน้าสร้อยเส้นนี้นะครับผมจะวัดตรงกลางนะฮะก็ประมาณ1เซนครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใส่สวยงามกันได้เลยนะครับผมสำหรับเส้นนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ EP วันนี้เหลือเพียง 53,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ งานแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจยังรักงานรุ่นนี้อยู่นะครับผมก็สามารถรับในราคาโปรโมชั่น EP นี้ได้เลยครับ รายการต่อไปนะฮะสำหรับคนที่ชอบงานพลอยเขียวส่องนะครับผมสีนี้จัดว่าโดดเด่นด้วยดีไซน์นะครับผมแล้วก็พลอยเขาถือว่าพลอยสวยด้วยนะฮะเป็นพลอยเขียวส่องประดับเพชรนะครับผมงานดีไซน์ setting นี้คล้ายเป็นทรงดอกไม้นะครับผมเป็นชิ้นงานที่เน้นความสวยของดีไซน์หน้าแหวนเลยนะครับผมพลอยเขียวส่องเป็นทรงรีเจรไนทุกเม็ดเลยนะครับผมประดับด้วยเพชรนะฮะซึ่งวงนี้ให้ดูดีไซน์โดยรอบกันก่อนนะครับเป็นดีไซน์ออกเป็นทรงหน้ากว้างนะฮะส่วนก้านแหวนเป็นก้านแยกแบบนี้นะครับผมด้านล่างตรงนี้สามารถปรับไซส์กันได้นะครับเนี่ยทรงนี้ปรับไซส์กันได้โดยไม่กระทบกับหน้าแหวนเลยนะครับวงนี้จะประดับด้วยเพชรทั้งหมด 39 ตังนะครับผมโดยมีทั้งหมด 52 เม็ดนะฮะสวยงามนะครับผม setting ดีดีไซน์สวยเลยนะครับผมตัวเรือนทองเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75% เป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับน้ำหนัก 8 กรัมนะฮะขนาดของแหวนวงนี้มาด้วยไซส์ 51 นะครับ ชื่นชอบชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้ว ถือว่าเต็มหน้านิ้วเลยนะครับ งานดีไซน์เด่นๆ แบบนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับผม ขนาดความกว้างของหน้าแหวนนะครับผมก็ประมาณ 3 เซนติเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหวนที่เน้นความสวยแล้วก็ได้ความโดดเด่นไปเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบวงนี้รับไปเลยในโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับผมเหลือเพียง 39,900 บาทนะครับพลอยเขียวสองก็ถือว่าเป็นพลอยซัฟไฟร์พลอยเนื้อแข็งนะฮะแล้วก็ถูกเรียกว่าเป็นมรกตไทยแลนด์นะครับผมเนี่ยเป็นชิ้นงานสวยนะครับผมใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถแคปรูปพร้อมโปรโมชั่นกันได้เลยครับ รายการต่อไปนะครับผมวงนี้ก็สวยเด่นเช่นเดียวกันนะครับผมเด่นทั้งพลอยเด่นทั้งดีไซน์ของหน้าแหวนเลยนะครับผมดีไซน์หน้าแหวนเขาจะออกเป็นทรงกลมนะฮะแล้วก็พลอยเขาเป็นทรงกลมหลังเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับผมสีพลอยก็ถือว่าเป็นสีสวยนะครับผมเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะฮะวงนี้จะเป็นพลอยทับทิมแอฟริกานะครับผมเนี่ยฝังหุ้มเข้าไปในตัวเรือนของแหวนแล้วก็จะล้อมรอบด้วยเพชร2ชั้นด้วยกันนะครับผมซึ่งจะมีเพชรรวมทั้งหมด1กะรัต92 ตังค์นะฮะเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะครับเนี่ยถือว่าเป็นแหวนที่เน้นความโดดเด่นเลยนะครับผมก้านแหวนเขาจะมีเพชรประดับอยู่ด้วยนะครับผมเป็นก้านหนาๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเรียวลงตามดีไซน์ของหน้าแหวนนะฮะทรงวงนี้ใต้ท้องแหวนจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นงานที่ใส่สวยใส่เด่นเช่นเดียวกันนะครับผมเวลาเรามองตรงๆ ก็จะเห็นดีไซน์หน้าแหวนแบบนี้นะฮะแล้วก็เวลาเรามองด้านข้าง เป็นการชูเด่นด้วยพลอยนะครับผมเนี่ยสวยงามนะครับผมพลอยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพลอยเม็ดใหญ่นะครับผมใส่สวยงามใส่หรูๆได้เลยนะฮะวงนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 77%นะครับผมน้ำหนัก 15 กรัมกว่าๆนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมตัวเรือนทั้งหมดเลยนะครับขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ 60 นะครับผมใส่นิ้วนางนิ้วชี้ก็ถือว่าสวยนะฮะวงนี้เวลาสวมใส่ก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นงานที่เน้นความสวยได้ความโดดเด่นไปเลยนะครับ ใครที่ชอบงานทับทิมพลอยใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นแหวนทรงหน้ากว้างแบบนี้นะฮะก็สามารถพิจารณาใน EP นี้ได้เลยนะครับ ขนาดความกว้างของวงนี้ก็ประมาณเกือบจะ3เซนติเมตรเลยนะครับผมถือว่าเป็นแหวนที่ใส่เด่นได้เลยนะครับสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษ EP วันนี้เหลือเพียง 75,000 บาทนะครับ สวยงามนะครับผมล้อมรอบด้วยเพชร 2 ชั้น ซึ่งมีเพชรทั้งหมด 64 เม็ดนะครับผมเฉลี่ยเม็ดละ 3 ตังค์นะครับผมน้ำหนักรวม 1กะรัต92 ตังค์นะครับ setting ดีดีไซน์สวยเลยนะครับผมทรงนี้ก็สามารถปรับไซส์กันได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมชิ้นนี้ถือว่าเป็นงาน rare item ก็ว่าได้นะครับผมเป็นชิ้นงานที่ไม่ค่อยได้มีมาเลยนะฮะแล้วก็เป็น setting ที่สวยงามเลยนะครับ ชิ้นนี้เป็นจี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังของชิ้นงานก่อนนะฮะเขาจะมีห่วงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเข็มกลัดมาด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นของสภากาชาดไทยนะฮะ เป็นในหลวงร.9นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมงานดีไซน์ของเขาก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่มีความสวยละเอียดปราณีตเลยนะครับผมเนี่ยด้านบนตรงนี้เขาจะประดับด้วยเพชรนะครับผมแล้วก็ในตัวอักษรนี้ก็ประดับเพชรเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็เขาใช้ทับทิมที่เป็นทับทิมสวยงามเลยนะครับผมเป็นทับทิมสีแดงอมม่วงเผาเก่านะครับผมงานดีไซน์ถือว่าปราณีตเลยนะฮะใครที่รักชอบงานแบบนี้นะครับผมก็สามารถดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับจี้ชิ้นนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมด1กะรัต36 ตังค์นะฮะโดยมีทั้งหมด 116 เม็ดนะครับพลอยเขาเป็นสีเสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นพลอยเจียระไนนะฮะดังนั้นเวลาเราขยับเคลื่อนไหวก็จะระยิบระยับเปล่งประกายแบบนี้เลยนะครับชิ้นนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75% นะครับผมเป็นตัวเรือนทอง 18K นะฮะน้ำหนัก 26 กรัมกว่าๆนะครับผมน้ำหนักก็ถือว่าดีด้วยนะครับขนาดของจี้เทียบกับไม้บรรทัดในส่วนของความกว้างก็ประมาณเกือบจะ4เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ในส่วนของความสูง ประมาณ6เซนครึ่งเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้ที่ขนาดใหญ่เลยนะฮะด้านหลังจี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความแข็งแรงและก็แน่นหนาเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับธนบัตรนะครับผมความสูงจี้ก็เกือบเท่าธนบัตรพอดีเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้ที่ขนาดใหญ่นะฮะเหมาะแก่การเก็บสะสมนะครับผมใครที่ชื่นชอบงานรุ่นนี้นะครับผมซึ่งเป็นงานที่ไม่เคยได้มาเลยนะครับผมสำหรับจี้ชิ้นนี้มาจัดโปรโมชั่นส่งต่อพิเศษเลยนะครับผมเหลือเพียง 119,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะถือว่าเป็นงานเก็บสะสมนะครับผมใครที่ชื่นชอบสนใจชิ้นงานนะครับผมก็ลองดูรายละเอียดกับโปรโมชั่นได้เลยครับ รายการต่อไปนะครับผมเรามาดูสร้อยคอกันบ้างนะครับผมเส้นนี้เป็นสร้อยคอไพลินประดับเพชรนะครับผมดีไซน์ของสายสร้อยก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามนะครับผมจะเรียงพลอยไพลินแล้วก็ประดับคั่นด้วยเพชรแบบนี้นะครับผมและเป็นดีไซน์งานครึ่งหน้านะครับผมแล้วก็มาต่อด้วยสายเลสกลมแบบนี้นะครับผมเนี่ยสายสร้อยมาด้วยลิ้นล็อก แล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีก2ฝั่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่เน้นความหรูหราเช่นเดียวกันนะครับเป็นไพลินทรงรีเจรไนนะครับผมแล้วก็เป็นงานเผาเก่านะครับดังนั้นสีไพลินก็จะออกเป็นสีธรรมชาติเลยนะครับผมเส้นนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 74 ตังนะครับผมโดยมีทั้งหมด 56 เม็ดนะฮะเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะครับผมประมาณ 96 นะฮะ ตัวเรือนสร้อยเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ 73% นะครับผมในส่วนที่เป็นสายตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนที่ประดับพลอยตรงนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ 73% นะครับผมเปอร์เซ็นต์ทองผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอตามที่ระบุไว้เลยนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่เช็คมาจากร้านเราเองนะฮะน้ำหนักเส้นนี้ 27 กรัมกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้ำหนักดีเลยนะฮะขนาดความยาว 17 นิ้วครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดความยาวที่ สวมใส่โชว์หน้าสร้อยสวยงามเลยนะครับ ขนาดความกว้างหน้าสร้อยนะครับผมถ้าเทียบไม้บรรทัด วัดในช่วงที่เป็นพลอยก็ประมาณ 4 มิลลิเมตรนะครับผมถึงขนาดที่ใส่กับชุดออกงานได้เลยนะครับผมเวลาสวมใส่ก็เป็นการโชว์หน้าสร้อยสวยงามแบบนี้เลยนะครับดูงานดีไซน์ของเขานะครับผมจะมีความอ่อนช้อยในดีไซน์เลยนะครับก็เป็นสร้อยคอที่สวยงามนะครับผมแล้วก็สีไพลินเป็นสีที่เสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับ เส้นนี้ก็มาในงานหลุดจำนำเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้เรามาส่งต่อราคาพิเศษเลยนะครับผมเหลือเพียง 135,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นสร้อยคอไพลินประดับด้วยเพชรนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับโปรโมชั่นกันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมเป็นงานพลอยไพลินเช่นเดียวกันนะครับผมชิ้นนี้มาเป็นต่างหูนะครับผมงานดีไซน์เขาก็ถือว่าสวยเด่นเลยนะครับผมก็จะมีกิมมิคลูกเล่นนะฮะสวยงามนะครับผมเม็ดตรงกลางเป็นพลอยไพลินทรงรีหลังเบี้ยนะฮะแล้วก็ล้อมรอบด้วยเพชรแล้วก็ประดับด้วยไพลินที่เป็นทรงกลมหลังเบี้ยนะฮะเม็ดพลอยก็ถือว่าสีดีสีสวย แล้วก็เป็นสีที่เกือบจะเสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับผมสวยงามนะฮะงานดีไซน์เขาถือว่าโดดเด่นเลยนะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะเขาจะประดับเพชร1ชั้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังต่างหูจะเป็นแป้นสปริงแบบนี้นะครับผมจะเป็นสปริงดีดนะฮะ งานทรงนี้สามารถสวมใส่ได้ง่ายแล้วก็หลุดร่วงได้ยากนะครับผมเป็นชิ้นงานที่เน้นความโดดเด่นเลยนะครับ คู่นี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 63 ตังค์นะครับผมตัวเรือนทองเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 48%ตามใบเปอร์เซ็นต์ที่แนบไว้บนหน้าจอนี้เลยนะฮะน้ำหนักรวม 8.3 กรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งคู่เลยนะครับ ขนาดของต่างหูนะครับผมในส่วนของความกว้างประมาณ1เซนครึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของความสูง ประมาณ2เซนติเมตรนะครับแล้วก็ในช่วงของการใช้งานติ่งหูตรงนี้สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองดูขนาดการใช้งานด้วยนะฮะก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดสวมใส่ได้โดยไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม EP วันนี้เหลือเพียง 29,900 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นต่างหูไพลินประดับด้วยเพชรนะครับผมซึ่งมีเพชรทั้งหมด63 ตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะฮะประมาณ 96 นะครับงานดีไซน์สวยนะครับผมเป็นชิ้นงานที่เน้นใส่ออกงานเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับผมยังเป็นต่างหูกันอยู่นะครับผมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นต่างหูที่สวยเด่นเลยนะครับผมนี่โดดเด่นด้วยพลอยนะครับผมพลอยของเขาจะเห็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพลอยโอปอนะฮะพลอยโอปอก็จะมีเอกลักษณ์ของพลอยนะครับผมเขาจะมีสีสันในเนื้อพลอยนะฮะและก็งานดีไซน์ setting ของต่างหูคู่นี้เขาจะล้อมรอบด้วยเพชร1ชั้นนะฮะซึ่งจะมีเพชรรวมทั้งหมด 96 ตังค์ด้วยกันนะครับ สวยงามเลยนะครับผม พลอยโอปอลทั้ง 2 เม็ดนี้ ถือว่าเป็นสีที่เสมอกันเลยนะครับผม แล้วก็เป็นพลอยที่เล่นไฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม เขาจะมีเหลือบแสงสีเขียวแล้วก็สีทองอยู่ในเนื้อพลอยแบบนี้นะครับผม ทำให้พลอยเขาดูมีชีวิตมีชีวาเลยนะครับผม สวยงามนะฮะ งานดีไซน์เวลาเรามองด้านข้างเขาจะยกชูพลอยแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังของต่างหูเขาเป็นแป้นเสียบดอกไม้นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าสวยงามเลยนะฮะ ตัวเรือนของต่างหูเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75% นะฮะ เป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับผม น้ำหนักรวม 7.3 กรัมนะครับผม เป็นน้ำหนักรวมทั้งคู่นะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้าต่างหูคู่นี้ประมาณ 1 เซนกว่าๆ แล้วก็ในส่วนของความสูงก็ 1 เซนครึ่งนะฮะ ต่างหูเขาจะออกเป็นทรงรีนะครับผม ถือว่าเป็นชิ้นงานต่างหูที่สามารถใส่ออกงานได้เลยนะครับผม สำหรับคู่นี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม EP วันนี้เหลือเพียง 43,900 บาทนะครับ เป็นพลอยโอปอลประดับเพชรนะครับผม งาน setting ดีแล้วก็พลอยสวยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผม เรามาชมงานสวยหรูอีกหนึ่งรายการนะครับผม วงนี้มาเป็นแหวนมุกประดับเพชรนะครับผม สวยงามนะครับผม เครื่องประดับมุก ถือว่าเป็นเครื่องประดับที่เน้นความสวยหรูเลยนะครับผม มุกเม็ดนี้เป็นมุกสีขาวนวลนะฮะ สวยงามเลยนะครับผม งานดีไซน์เขาจะประดับด้วยเพชร 2 แบบ จะเป็นเพชรกลมและก็เพชรเหลี่ยมบาเกตนะฮะ มุกนี้จะเป็นมุกเซาซีนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม เนี่ยฮะ งานดีไซน์ setting เน้นความหรูหราเลยนะฮะ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 1 กะรัต 22 ตังค์นะฮะ มีเพชรกลม 4 เม็ด 80 ตังค์นะฮะ เฉลี่ยเม็ดละ 20 ตังค์ แล้วก็ในส่วนของเพชรเหลี่ยมบาเกต 14 เม็ด 42 ตังค์นะครับผม เนี่ยสวยงามเลยนะครับผม งานดีไซน์ก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่มีความสวยแล้วก็ลงตัวเลยนะฮะ ก้านแหวนเขาจะเป็นก้านที่เสมอกันนะครับ เนี่ยจะเป็นก้านที่เสมอกัน แล้วก็จัดว่าเป็นก้านหนาๆแบบนี้เลยนะครับผม วงนี้สามารถปรับไซส์กันได้โดยไม่กระทบกับหน้าแหวนเลยนะฮะ ตัวเรือนแหวนเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 81% นะครับผม ตามใบเปอร์เซ็นต์ที่แนบไว้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีเลยนะครับ น้ำหนักรวม 12 กรัมกว่าๆนะฮะ ขนาดของแหวนวงนี้มาด้วยไซส์ 54 นะครับ ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะฮะ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วสวยเด่นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเรามองด้านบนตรงๆ ก็จะเห็นดีไซน์หน้าแหวนที่มีความอ่อนช้อยนะฮะ เวลาเรามองด้านข้างเขาจะชูเด่นด้วยมุกนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่มีเครื่องประดับมุก หรือชื่นชอบงานเครื่องประดับที่เป็นมุกนะครับผม ก็ลองพิจารณาวงนี้กันได้นะฮะ สำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน EP วันนี้ เหลือเพียง 59,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยงามนะครับผม เครื่องประดับมุกเป็นเครื่องประดับที่เน้นความสวยได้ความหรูหราเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับผมมาเอาใจคนรักงานพลอยหลากสีกันต่อนะฮะชิ้นนี้มาเป็นกำไลนะครับผมกำไลเขาถือว่าเป็นกำไลที่สวยคลาสสิกเลยนะครับผมงานฝังของเขาจะฝังหุ้มเข้าไปในตัวเรือนแล้วก็ใช้เตยจับพลอยอีกทีหนึ่งนะครับผมสวยงามนะฮะพลอยทุกเม็ดเป็นพลอยทรงรีเจรไนนะครับผมแล้วก็เป็นพลอยเนื้อแข็งด้วยนะครับผมโดยมีทับทิมเขียวส่องบุษราคำแล้วก็ไพลินนะครับผมงานดีไซน์เขาจะวางพลอยสลับกันไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นงานที่ประดับพลอยครึ่งหน้านะฮะตรงกำไลเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับผมก็เป็นดีไซน์ที่สอดรับกับข้อแขนของเราได้เลยนะฮะส่วนก้านด้านหลังจะเป็นก้านที่เรียวลงมาอยู่เล็กน้อยนะครับผมชิ้นงานมาด้วยลิ้นล็อกแล้วก็จะมีหนวดกุ้งล็อกอีก1ชั้นนะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่สามารถใส่ติดตัวกันได้เลยนะครับเวลาปลดล็อกแล้วก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นชิ้นงานที่สอดรับกับข้อแขนของเราเลยนะครับผมน้ำหนักรวม 22 กรัมกว่าๆนะครับผมขนาดความยาวของสร้อยเส้นนี้นะครับผม15 เซนครึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะก็จะได้5 เซนติเมตรนะครับผมสร้อยเส้นนี้จะเหมาะกับแขนที่สวมใส่ประมาณ15 เซน15 15 ครึ่งก็สวมใส่สวยงามนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นแขนสวยงามระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับเป็นพลอยทรงรีเจรไนทุกเม็ดเลยนะครับผมเวลาขยับเวลาเคลื่อนไหวก็จะระยิบระยับแบบนั้นเลยนะฮะขนาดความกว้างของหน้าสร้อยเขานะครับผมประมาณครึ่งเซนกว่าๆนะครับผมถือว่าเป็นขนาดที่ใส่ติดตัวได้เลยนะครับผมแล้วก็หน้าสร้อยเขาจะเป็นงานที่เสมอกันเลยนะครับผมมาเรียวตรงก้านด้านล่างตรงนี้นะฮะเป็นชิ้นงานใส่สวยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ดูเนื้อทองเขามีความแข็งแรงแล้วก็แน่นหนาเลยนะฮะตัวเรือนกำไลนะครับผมเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 72% นะฮะส่วนที่เป็นลิ้นล็อกตรงนี้เช็คเปอร์เซ็นต์ได้ 68 นะครับเปอร์เซ็นต์ทองก็ตามที่แนบไว้บนหน้าจอนี้เลยนะครับผมกำไลวงนี้มาจากโปรโมชั่นพิเศษ EP วันนี้เหลือเพียง 98,000 บาทนะครับเหมาะใส่ติดตัวเลยนะครับผมถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีน้ำหนักดีนะฮะแล้วก็มีความแข็งแรงในดีไซน์เลยนะครับต่อไปนะครับผมส่งท้าย EP วันนี้ด้วยแหวนพลอยบุษราคำวงนี้นะฮะวงนี้ถือว่าเป็นแหวนที่สวยนะครับผมสวยทั้งพลอยสวยทั้ง setting แหวนเลยนะครับผมพลอยของเขาก็ถือว่าเป็นสีดีสีสวยเลยนะครับผมเป็นพลอยบุษราคำนะฮะทรงรีเจรไนนะครับผมงานเจรไนเขาถือว่าเจรไนเหลี่ยมได้ดีเลยนะครับผมเวลากระทบแสงก็จะระยิบระยับประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นงานดีไซน์ที่ประดับเพชรนะครับผมเรียงลงมาเกือบจะครึ่งวงของวงแหวนเลยนะฮะวงนี้จะมีเพชรประดับทั้งหมด1กะรัต40 ตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดประมาณ96นะฮะตัวเรือนแหวนเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 82% ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ดีเลยนะครับน้ำหนัก 7.7 กรัมนะฮะเป็นน้ำหนักทั้งชิ้นงานนะครับส่วนก้านแหวนด้านล่างตีว่าเป็นก้านที่เสมอกันนะครับผมแล้วก็เป็นก้านมนๆแบบนี้นะฮะ สวมใส่ติดตัวได้เลยนะครับผมสำหรับวงนี้มาด้วยขนาดไซส์ 50 นะครับลูกค้าที่ชื่นชอบชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับวงนี้เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วแล้วก็สวยเด่นเลยนะครับ เด่นทั้งพลอยเด่นทั้งดีไซน์เลยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบงานพลอยบุษราคัมก็ลองพิจารณากันได้นะฮะ ขนาดความกว้างของหน้าแหวนประมาณ2เซนติเมตรนะครับผมถือว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยงามใส่เด่นๆกันได้เลยนะครับผมสำหรับแหวนบุษราคัมวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษ EP วันนี้เหลือเพียง 53,000 บาทนะครับเนี่ยเม็ดพลอยก็ถือว่าเป็นเม็ดโตๆแบบนี้เลยนะครับผมประดับด้วยเพชรทั้งหมด1กะรัต40 ตังค์นะครับเป็นชิ้นงานสวยที่มาส่งท้าย EP วันนี้เลยนะครับ